นี่คือดวงของคุณไม่มีคำว่าบังเอิญหากคิดว่าไม่ใช่ดวงของคุณนะคะปล่อยเลื่อนผ่านได้เลยนะคะวันนี้ใครที่จะกล้ารับฟังคำทำนายนะคะนี่คือดวงของคุณนะคะ มาดามณัฐินอยากจะบอกว่าไพ่ทาโร่นะคะมันเป็นอะไรที่แปลกนะคะถ้าเราเปิดไพ่ทาโร่ต่อหน้าคนคนนั้นคลื่นพลังงานมักจะตรงกับคนคนนั้นแต่วันนี้มาดามณัฐินทำคลิปนี้เป็นคลื่นพลังงานแรนดอมนะคะเป็นคลื่นพลังงานโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่กล้ามากพอดูคลิปนี้ให้จบนะคะว่าคลื่นพลังงานนี้เป็นคลื่นพลังงานของคุณหรือไม่นะคะไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะทุกท่านไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะนี่คือองค์พระพิฆเนศนะคะและมาดามณัฐินก็ใช้ไพ่ขององค์พระพิฆเนศด้วยนะคะมีที่มาที่ไปนะคะนี่คือองค์พระพิฆเนศนะคะมาดามณัฐินเช่ามาจากวัดแขกนะคะทุกคน นี่คือที่มาที่ไปนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะโอมสีคเนสายะนะมะหะโอมสีคเนสายะนะมะหะโอมสีคเนสายะนะมะหะสมปรารถนาทุกประการใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญพร้อมที่จะรับคำทำนายแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมนะคะด้านขวามาดามณัฐินใจเม้นแชร์แชร์ออกไปให้เพื่อนเราเยอะๆเลยนะคะเยอะๆเลยนะคะและที่สำคัญใครยังไม่ติดตามมาดามณัฐินกดติดตามด้วยนะคะมาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้มาดามณัฐินหยิบไพ่มาสามใบนะคะหยิบไพ่มาสามใบจากกองขององค์พระพิฆเนศนะคะมาดูกันนะคะว่าคลื่นพลังงานที่มาดามณัฐินเปิดนี้มีไพ่อะไรบ้างนะคะทั้งหมดสามใบนะคะทั้งหมดสามใบมาดามหยิบแค่สามใบ ใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะใบแรก Queen of Cup นะคะทุกคนเห็นไหมคะ ราชินีถือถ้วยบ่งบอกถึงอะไรคะความอุดมสมบูรณ์ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครที่ผ่านมาแล้วนะคะชีวิตคุณที่ผ่านมาคุณพบกับความยากลำบากอะไรใดๆก็แล้วแต่นับจากนี้นะคะคลื่นพลังงานนี้คุณจะเข้ามาดูณเวลาไหนก็แล้วแต่นับจากนี้คุณจะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งมีกินมีใช้แล้วนะคะสมบูรณ์แบบมีอำนาจมีบารมีนะคะราชินีนะคะราชินีถือราเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะเห็นไหมความสมบูรณ์นะคะสวยไหมคะวันนี้นะคะคุณจะไม่พบกับความทุกข์ยากแล้วนะคะน้อมรับคำทำนายเลยนะคะไพ่ใบที่สองนะคะไพ่ใบที่สองนะคะเดี๋ยวมาดามณัฐินดูก่อนนะคะโอเคนะคะ Nine of Cup อันนี้คือไพ่เก้าถ้วยค่ะทุกคนไพ่เก้าถ้วยนะคะองค์พระพิฆเนศกำลังจะบ่งบอกอะไรคุณไพ่เก้าถ้วยก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณจะไม่มีบอกได้เลยว่าไม่มีคำที่ว่าจะไม่มีแล้วนะคะแต่ในไพ่ไพ่ใบนี้นะคะถ้าถามในเรื่องของความรักนะคะคุณจะ บอกได้เลยว่าคุณก็จะสมหวังในรักแต่มันจะเป็นรักที่รักแทรกรักซ้อนนะคะทุกคนรักแทรกรักซ้อนอาจจะมีเป็นรักที่อาจจะเป็นรักที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นรักที่ ต้องไม่มีการเปิดเผยประมาณนั้นนะคะเป็นรักที่ซ่อนเร้นแต่สมหวังนะคะแต่สมหวังเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาในนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบสุดท้ายว้าว King of อะไรเนี่ย King of Pentacles นะคะทุกคนเห็นไหมคะพระราชานะคะพระราชาถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งเช่นเดียวกันนะคะทุกคนเต็มไปด้วยความมั่งคั่งเต็มไปด้วยอำนาจและบารมีนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ใบแรกไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะการเงินการงานความรักสมบูรณ์แบบถึงแม้ว่าในเรื่องราวของไพ่นะคะจะเป็นเป็นความรักที่อาจจะมีเป็นปัญหาในเรื่องของความรักรักแทรกรักซ้อนแต่ลึกๆก็ยังมีความสมหวังอยู่นะคะมีความสมหวังอยู่แล้วจบด้วยไพ่คิงถือเหรียญนะคะบอกได้เลยว่าสมหวังนะคะเพราะฉะนั้นใช้อยู่ใยนะคะพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะพิมพ์น้อมรับคำทำนายพยายามอย่าใส่อีโมจิมากนะคะทุกคนเพราะมีผลต่อช่องของมาดามณัฐรินนะคะช่วยกันแชร์แบ่งปันออกไปเยอะๆนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของมาดามณัฐรินนะคะใครที่เข้ามาในคลิปนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะขอองค์พระพิฆเนศที่ดลใจให้มาดามณัฐรินได้ออกมาเล่าเรื่องไพ่นะคะเล่าเรื่องเรื่องราวของคุณผ่านไพ่ทาโร่ให้ทุกคนได้รับรู้ฟังเพื่อความสบายใจหรือฮีลใจให้กับตัวเองนะคะเพราะเป็นคลื่นพลังงานโดยรวมเป็นคลื่นพลังงานของแรนดอมแต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถที่จะทักส่วนตัวได้นะคะรับคลื่นพลังงานดีๆแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะโชคดีทุกคนนะคะ